ค่ะก็วันนี้มางานโคลัมเบียนะคะ ก็เป็นการร่วมมือระหว่าง ซี อาร์ ซี Sports นะคะ กับโคลัมเบียค่ะ ก็โคลัมเบียก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ outdoor ที่เต้ยรู้สึกว่าเชื่อมั่นในคุณภาพเขามากๆ มีเทคโนโลยีอะไรที่แบบเจ๋งๆเยอะมากเลย
อย่าง item ไหนที่เราปกติเราแบบใช้เป็นประจำเลย
จริงๆมีที่มันเป็นกางเกงเป็นแบบ Omni Heat ค่ะ ใช่มันจะแบบเวลาไปต่างประเทศแบบเมืองหนาวๆอะไรเงี้ย ก็จะก็จะใส่ตัวนั้น
ไม่เดินดูช็อปอย่าง
อะไรนะคะ
ไม่เดินในช็อป
ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์จะขึ้นไปดู
น่าจะไปช้อปปิ้งแหละเนาะ
ใช่เพราะว่าก็เอาจริง ๆ ใครที่จะไปแบบไปเที่ยวหน้าหนาวในช่วงปลายปีนี้ก็เชียร์เลยค่ะโคลัมเบียแน่นอนว่าคุณภาพดีแน่ๆ
เรียกว่าเหมาะกับสาย camping เดินป่าเดินเขาคุณเต้ยด้วยใช่ไหม
ค่ะเต้ยดูเป็นสายนั้นไปแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คือเต้ยเป็นคนเต้ยคิดว่าเต้ยเป็นคนมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ไอ้พวกไลฟ์สไตล์ที่ outdoor ก็ก็ชอบด้วยเหมือนกันค่ะ
ให้เต้ยฝากคนที่สนใจ
ฝากเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็มาช้อปปิ้งโคลัมเบียกันได้นะคะ หวังว่าโคลัมเบียจะช่วยทำให้การไปเที่ยวหรือว่าการทำ activity ของทุกคนแบบสบายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
เต้ยครับฝากถึง
เอาละค่ะ
ย้อนกลับไปคราวที่แล้วที่จะไป
ที่จะไปวิ่ง
บนกันจะแก้บนแล้วก็เจ็บขา
ค่ะ
ได้มองมองกลาง
เต้ยได้ไปวิ่งแล้ว
อ๋อได้ไปไปแล้ว
เต้ยไปมาแล้วค่ะ แต่ว่าเต้ยยังวิ่งไม่ครบ
เล่าแต่เล่าเหตุการณ์วันนั้น
ผ่านอีกยังไงคะ
เจ็บขาหน่อย
ก่อนที่เจ็บขา
อ๋อ เรื่องของเรื่องอ่ะ มันจะดูโง่มากเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันเป็นความจริง ก็คือวันนั้นน่ะนัดกันว่าจะไปวิ่ง สิบ โลค่ะ ถ้าเกิดว่า เอ่อเรตติ้งมันเกิน ห้า ซึ่งมันแบบ ห้าจุดเจ็ด ก็เลยแบบโอเควันต่อไปเดี๋ยวไปวิ่งกัน สิบ โล นี่ก็ลงรถมาเลย แล้วก็แบบโอ้ยยืดยืดยกขาขึ้นมาพาดเสร็จปุ๊บจันจิก็บอกว่าพี่เต้ยหันทางนี้แล้วก็ยกตัวไปทางนี้นะแล้วก็ทำตามเรียบแล้วก็เปรี้ย
หนักเลี้ยเลยเหรอ
เปรี้ยเลยกล้ามเนื้ออักเสบ
เจ็บมาจริงๆก่อนหน้านั้นมันไม่มีการ
เธอ
warm อะไรก่อนเลยเหรอเออ
เธอไม่ยืดเส้นก่อนเหรอ
ก็นี่ไงเต้ยกำลังยืดเส้น
ไม่ไม่ก่อนก่อนวิ่งนั้นอ่ะก่อนวันนั้นอ่ะ
อ๋ อ
อันนี้คือกำลังยืดเส้นค่ะ
เธอไม่ฝึกซ้อมมาก่อนเลยเหรอแบบ
เหตุเกิดตอนยืดเส้น
ยังไม่ได้วิ่งเลย
ลงจากรถมาห้านาทีปุ๊บยืดเส้นยืดยืดยืดกล้ามเนื้ออักเสบไปโรงพยาบาล
เออ แต่วันนั้นเราก็มั่นใจใช่ไหมว่าตอนแรกเรามั่นใจว่าอุ้ยฉันวิ่งได้แน่เลยสิบโล
ก็วิ่งได้ไม่ได้ก็ต้องวิ่งค่ะ เพราะว่ามันภูมิใจกับกับเรตติ้งมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
บนว่า เออ แต่วันนั้นก็คือไปหาหมอเลยไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งค่ะ
อืม
ใช่ก็ไปหาหมอฉีดยา
อาการ อาการเป็นยังไงคะ
หมอบอกว่าเป็น hamstring ค่ะ ที่มันแบบอาจจะผิดรูปอะไรเงี้ย ก็เป็นกล้ามเนื้ออักเสบนิดหน่อย ไม่ไม่ได้ร้ายแรงค่ะ แต่ว่าที่ต้องไปฉีดยา เพราะว่าวันต่อไปต้องทำงานก็เลยแบบ อ่ะต้องไปฉีดยาเลย
มันมันลอยลอยไหมแบบตั้งใจไว้เท่าดิบดี
แอบไปหมดเลย
ไม่เหนื่อยค่ะดูเป็นขับมากกว่า ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้วิ่งไปกี่โลแล้ว
ก็ไปวิ่งมาแล้วค่ะล่าสุดวิ่งได้ประมาณหกโลแต่ได้ทำการเจรจากับท่านไว้ว่าขอแบ่งเป็นครึ่งครึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
แม่
และและ
แล้วมีคนไปวิ่งด้วยไหม
มีค่ะก็แก๊งเดิมก็ต้องไปวิ่งกับเต้ยอีกรอบหนึ่ง
ไม่แล้ววันนั้นคือเขาก็ไม่ได้วิ่งกันเลยเหรอเต้ย
อ๋อวันนั้นเขาวิ่งค่ะวิ่งก็วิ่ง
วิ่งแล้วเขาก็ต้องมาวิ่งกับเต้ยใหม่อีกรอบนึง
ใช่
ก็กลายเป็น
แล้วตอนที่ตอนที่เขากล่าวบนกันอ่ะ
เออ
เต้ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะเขาพูดว่าถ้าเรตติ้งถึงห้าทีมมาตาลดาและเต้ยจรินทร์พรจะมาวิ่ง
เขาพูดกันเอง
เออ
ค่ะ
สำคัญ
ใช่ คือมันดูยากไงเพราะว่าการวิ่งสิบโลของเต้ยอาจจะยากอะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้ชื่อเต้ยไปไปบนด้วยอะไร
อย่างนี้เราเข็ดเลยไหมเต้ยบอกว่าเราก็ดูเป็นสาวแบบ healthy แบบออกกำลังกายเนาะแต่แบบอันนี้แค่ยืดอะกล้ามเนื้ออักเสบแล้วอะ
ไม่ได้เป็นเรื่องไง
ดูห่วยมาก ไม่เรียกว่าไม่เข็ดค่ะ
เออ
แล้วก็อยากพยายามที่จะออกกำลังกายให้มากขึ้นแล้วก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนั่นแหละค่ะ
ไป
คือคือมันไม่ได้อ่ะมันแค่ยืดแล้วมันจะมากล้ามเนื้ออักเสบอย่างนี้มันไม่ได้
แต่อย่างนั้นตอนนี้คือหายหาย
แต่ดีแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
หายแล้วหายแล้วค่ะนี่ไปเดินป่ามาแบบ เป็นสามวันเจ็ดสิบห้าโลยังไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้
แค่ยืดปุ๊บไปเลยงง
อย่างเจมส์จีอะไรเงี้ยเขาว่าไงบ้างวันนั้นอะคนในทีมอะ
ทุกคนก็พูดว่าเต้ยนี่มันมาตาจริงๆเลยเนาะ แบบยังไม่ทันไรเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือเจมส์เขาออกวิ่งไปก่อนค่ะแล้วพอเขากลับมาเขาไม่เห็นเต้ยก็มีคนบอกว่าเต้ยไปโรงพยาบาลแล้วเขาก็อ๋อเออเขาก็ไม่แปลกใจ
ไม่ตกใจด้วยเหรอ
ก็น่าจะแบบเป็นห่วงนิดๆแต่ว่าตามสไตล์เจมส์เขาก็แบบรู้อยู่แล้วว่าแบบไม่ได้เป็นอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นล่าสุดก็แบบนัดกับเจมไปวิ่งอีกแต่เต้ยไม่ได้ไปวิ่ง
ไปไปค่ะวันนั้นได้ไปค่ะ
โลนั่นแหละ
ใช่วันที่หกโลนั่นแหละก็ไปวิ่งกับเขา ใช่
และ
จริง
อีกเรื่อง อ่ะอีกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลยครับอีกเดี๋ยวว่าล่าสุดเพิ่งไปได้มีโอกาสได้อุ้มหลานไปเจอน้อง
ค่ะ อามารินใช่ไหมคะก็ตั้งแต่มารินเกิดมาก็ยังไม่เจอมารินเลยค่ะอืมก็ก็ไปเจอมารินวันนั้นก็น่ารักมากค่ะมารินเป็นเด็กตลกอ่ะ
โดนหลานตกเข้าแล้ว
โดนตกเลยคือแบบเป็นคนหน้านิ่งๆแต่ว่าเวลาให้เล่นฟิลเตอร์อ่ะ ฟิลเตอร์น่ารักอ่ะเขาไม่เอาค่ะเขาจะเอาฟิลเตอร์ตลก เนี้ยเขาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเออน่ารักดูเป็นแบบผู้หญิงที่แบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
รับรับขวัญหลานสุดไหม
ยังเลย
คือเราไม่ว่างเหรอเราถึงได้ไม่ยังถึงยังไม่ได้เจอน้องเลย
ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ถ่ายละครสองเรื่องด้วยค่ะแล้วก็ช่วงที่เขาแบบนัดกันอะไรเงี้ย พอดีมารินคลอดตอน โควิดพอดี ก็เลยเออยังไม่ได้มีจังหวะที่ไปเจอค่ะ
ตอนนี้มีสองสองหนึ่งละ
ตอนนี้ใช่ท้องอีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะถึงจะได้เจอ
แล้วคนที่สองจะมีเวลาไปเจอไหมเนี่ยก็แบบว่า
ก็จะหาเวลาไปเจอค่ะ
ก็ รับขวัญก็รับเป็นสองเท่าไปเลยเนาะ
ได้
ถ้าอย่างอย่างพอเราได้อุ้มได้อะไรอย่างเงี้ยมันเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากฉันอยากจะมีบ้างเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีความรู้สึกมีไหม
อ่ะห่างไกลมากเลยค่ะทำยังไงดีนะ ก็ยังยังไม่ใช่ น่าจะยังไม่ใช่จังหวะอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แต่มันมีความที่แบบอยากอยากมีบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เลยค่ะ ใช่คือเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องมีหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาที่มันแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องดูคนข้างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าทุกอย่างมันพอดีสมบูรณ์อะไรเงี้ยก็ก็ มีได้แต่ค่อนไปทางไม่มีซะมากกว่าค่ะ
ไม่ไม่ไม่เห็นภาพตัวเองเลยเหรอเออว่าแบบ
เป็นแม่เป็นยังไง
ในละครเราก็เคยท้องไหมเคย
เคยเคย
ปะเออแต่เราไม่เห็นภาพแบบในชีวิตจริงอุ้มท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กอะไร
ไม่ได้คิดว่าแบบอยากมีลูกแต่คิดว่าเอออยากมีคู่ชีวิตมากกว่า
อืม เออ
เป็นในเทือกนั้นมากกว่าค่ะ
แต่เราก็ดูแบบเข้ากับเด็กเล่นเด็กได้ดี แล้วก็เด็กๆก็ดูชื่นชอบพี่เต้ยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เป็นนาเต้ยของทุกคนไปก่อนค่ะ
อย่างอย่างแบบ
เรื่องนี้เราปรึกษาหรือว่ามีแบบคุยกับคนข้างๆเราไหมคะเพราะว่ามันอาจจะต้องเป็นแฟนในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่ได้คุยเลย
ไม่มันมีมันมีจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากมีลูกอะไรเงี้ยมันมีจุดไหนที่เรารู้สึกไหม
อืม แค่รู้สึกว่า คือเหมือนเต้ยอะตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวค่ะ ใช่แล้วก็จะมีความแบบว่า แบบปกป้องแล้วก็แบบเป็นห่วงครอบครัวมากๆอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่น้องชายแล้วถ้ามีลูกเนี่ย จะไหวไหมนะอะไรเงี้ยเออจะคิดไปในแนวนั้นมากกว่า
อ่า
แต่ถ้าทุกอย่างมันพร้อมแล้ว เรารู้สึกว่าเออมันโอเค ก็ก็มีได้ไม่ได้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้วค่ะ
ไม่มาเตอร์เคยพูดเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่ไหมว่าแบบความคิดในเรื่องนี้เราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เคยเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาชิลมาก คือไม่จำเป็นต้องมีหลานก็ได้เขาไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
แต่คือบางบ้านก็อาจจะบอกว่าอยากอุ้มหลานอะไรเงี้ยแต่ว่าบ้านบ้านบ้านเต้ยไม่ไม่เป็น
ใช่ ไม่มีเลย คือคุณพ่อคุณแม่นี่อาจจะเป็นด้วยความที่เขาแบบสมัยใหม่ด้วย เขาก็เลยเออ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องอุ้มหลานแต่เอาจริง ๆ ถ้าวันหนึ่งมีเขาก็คง happy อยู่แล้วค่ะ
อืม โอเคค่ะ
อ่าเรียบร้อย
เอ้ ย
ได้บอกว่าทำไม
ขอบคุณค่ะ